สวัสดีค่ะ กระแสข่าวดังมาแล้วค่ะ อดีตเศรษฐีพาลูกป่วยมาขับแท็กซี่ 3 เดือนขอโทษผู้โดยสารกว่า 1,800 ครั้ง อดีตเศรษฐีพาลูกป่วยมาขับแท็กซี่ผ่านไป 3 เดือน ต้องขอโทษผู้โดยสารกว่า 1,800 ครั้ง พอฟังเหตุผลมีน้ำตาซึม เรื่องราวนี้มีที่มาจากเว็บไซต์ซินชิลหลังมีการเปิดเผยเรื่องราวของอี้เหอผิง ชายวัย 53 ปี คนขับแท็กซี่ในเมืองฉงชิ่งประเทศจีน โดยตลอดเวลากว่า 3 เดือนที่ผ่านมา เขาต้องกล่าวคำขอโทษผู้โดยสารเกือบ 1,800 ครั้ง ที่เขาพาลูกชายวัย 25 ปี ที่ป่วยโรคหลอดเลือดสมอง นั่งติดมาในรถด้วย ซึ่งคำพูดที่อี้เหอผิงมักจะกล่าวต่อผู้โดยสารทุกครั้งคือ ขอโทษนะครับ ผู้ช่วยคนขับคือลูกชายผมเอง เขาไม่สบาย คุณจะยกเลิกคำสั่งเรียกรถก็ได้ แต่ได้โปรดอย่าร้องเรียนเลย ผมจะถูกแบน บางครั้งเวลาลูกชายเห็นผู้โดยสารก็จะส่งเสียงอาเป็นระยะระยะ ซึ่งผู้เป็นพ่อก็จะบอกว่าเขาอยากทักทาย เนื่องจากกลัวว่าจะทำให้ผู้โดยสารไม่พอใจ เขาขอโทษผู้โดยสารอยู่เสมอ อธิบายให้ผู้โดยสารฟังซ้ำแล้วซ้ำอีก ว่าทำไมถึงมีคนอยู่บนรถที่นั่งผู้โดยสาร เขารับลูกค้าเฉลี่ย 20 รายต่อวัน 600 รายต่อเดือน หลังจากผ่านไปกว่า 3 เดือน ทั้งนี้เคยมีผู้โดยสารคนหนึ่งไม่พอใจและร้องเรียน จนทำให้เขาถูกแบน 3 วัน แต่ก็มีบ่อยครั้งที่ผู้โดยสารเห็นใจให้ทิปพิเศษ ทั้งต่อหน้าและเพิ่มทิปให้ในแอป อย่างไรก็ตามภายในรถเขายังพิมพ์ข้อความติดเอาไว้ด้วยว่า ลูกชายของผมป่วยเป็นโรคหลอดเลือดสมองเมื่อ 2 ปีก่อน แล้วเข้ารับการผ่าตัดมาหลายครั้งแล้ว เขาช่วยเหลือตัวเองไม่ได้ และเพราะที่บ้านไม่มีใครดูแลเขา ผมจึงต้องพาลูกมาด้วย ผมขอโทษสำหรับความไม่สะดวกที่เกิดขึ้นด้วยครับ จากการรายงานดังกล่าวยังระบุอีกว่า อี้เหอผิงเคยร่ำรวยเป็นมหาเศรษฐีมาก่อน เขาเริ่มทำธุรกิจเกี่ยวกับการขนส่งโลจิสติก และวัสดุก่อสร้างในเมืองเซินเจิ้นเมื่อปี 2539 และประสบความสำเร็จอย่างมาก มีเงินเก็บกว่า 20 ล้านหยวน หรือเกือบ 100 ล้านบาท ต่อมาเขาเดินทางกลับบ้านเกิดที่ฉงชิ่ง และมีความมุ่งมั่นที่จะสร้างอนาคตที่ดีกว่าให้ลูก เขาจึงเริ่มเข้าสู่ธุรกิจการเงิน แต่การลงทุนกลับล้มเหลวเมื่อปี 2558 นอกจากนี้บริษัทก่อสร้างและโลจิสติกของเขาก็เกิดปัญหาขาดทุนอีกด้วย ซ้ำร้ายอี้เหอผิงกับภรรยาก็หย่าร้างกัน ลูกชายถูกส่งไปเรียนต่อที่ฝรั่งเศสจนจบ แต่เมื่อวันที่ 19 พฤศจิกายน 2564 ลูกชายเขาเกิดหมดสติไปบนโซฟา แพทย์ระบุว่าชายหนุ่มเป็นโรคหลอดเลือดสมอง ซึ่งการรักษาและฟื้นฟูหลังผ่าตัดนั้นใช้เงินจำนวนมาก ต่อมาอี้เหอผิงผันตัวมาทำงานเป็นคนขับแท็กซี่ โดยรับงานผ่านแอป ซึ่งเขาจะพาลูกชายไปเข้ารับการรักษาตอนกลางวัน และขับแท็กซี่หารายได้ตอนกลางคืน หลังผ่านไป 2 เดือน ลูกชายของเขาฟื้นขึ้นมาในสภาพที่ช่วยเหลือตัวเองไม่ได้ เขาจึงต้องพาลูกชายติดรถมาทำงานขับแท็กซี่ ส่วนสาเหตุที่เขาไม่แจ้งให้ทางแพลตฟอร์มต้นสังกัดทราบ เพราะแม้เขาจะตกอยู่ในสถานการณ์พิเศษ แต่การจะไปเปลี่ยนกฎ เพราะคนแค่คนเดียวก็ทำไม่ได้ เขายอมรับว่าการนำลูกติดรถมาด้วย สร้างความไม่สะดวกแก่ผู้โดยสาร ซึ่งเขาก็ทำได้แค่รับบทลงโทษไปเงียบๆ แต่ผู้โดยสารส่วนใหญ่ก็มีน้ำใจ เห็นใจ และให้ทิปพิเศษกับเขา เขาใช้เงินไปกับค่ารักษาลูกชายมากกว่า 500,000 หยวน หรือประมาณ 2.5 ล้านบาท แต่เขาก็ยังพอใจ เพราะอย่างน้อยลูกชายของเขาก็ยังมีชีวิตอยู่ ขอขอบคุณแหล่งข่าวจากสยามนิว ขอบคุณเพื่อนๆที่ฟังคลิปช่องกระแสข่าวดังค่ะ ช่วยกดไลค์ กดแชร์เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ